สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับคลิปนี้ มารอบดึกครับของวันที่2เมษายน 2563 ก็มีผู้ชมทางบ้านถามมาเรื่อง เงิน 1,000 บาทผู้พิการเนี่ยคืออะไร จะเพิ่มจาก800เป็น 1,000 ใช่ไหมในเดือนเมษายนนี่ หรือยังไงครับก็มีคนถามมาแล้วจะได้ตอนไหนด้วย ก็ใครขอนำเรียนให้กระจ่างแจ้งดังต่อไปนี้นะครับ คือคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะครับ ได้มีมติออกมานะครับ ซึ่งคณะ กรรมการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินี้มีนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ เขาก็ได้มีมติออกมา ซึ่งประชุมกันวันที่30มีนาคมหรือเปล่ามีมติออกมาให้มีการช่วยเหลือเยียวยาผู้พิการที่ได้รับ ในกรณี ผลกระทบโควิดนะครับ คือจะให้เงินผู้พิการใน 1,000 บาทในเดือนเมษายนนะครับ คนละอันนะครับกับเงินเบี้ยความพิการตามปกติ ซึ่งเบี้ยความพิการตามปกติเนี่ย ปัจจุบันผู้พิการจะได้รับเดือนละ800อันนั้นเป็นเงินอีกอันหนึ่ง800นี่ยังคงได้รับตามปกติเหมือนทุกเดือนประมาณวันที่10เมษายนนะครับเงิน800นี่ส่วนเงินพันจะให้พิเศษเยียวยาผลกระทบโควิดนี่ นะครับ ก็จะได้ในเดือนเมษา แต่ยังไม่ทราบว่าจะได้พร้อมกันกับ800เบี้ยความพิการได้ไหม หรือว่าจะได้คนละครั้งนะจะ ได้คนละครั้งก็หมายความว่าวันที่10เมษายนเนี่ยได้800เบี้ยความพิการตามปกติของเดือนเมษาไปก่อนส่วน 1,000 เนี่ยก็ โอนให้อีกเข้าบัญชีเดียวกันนี่ประมาณนั้นนะครับ ก็ อาจจะเป็นวันหลัง ซึ่งรวมแล้วผู้พิการจะได้เดือนเมษายนจะได้รับ 1,000 บวกกับ800เป็น 1,800 แต่อาจจะไม่ได้วันเดียวกันอาจจะได้ วันหนึ่งได้800วันที่10อีกวันหนึ่งไว้ได้ 1,000 ทำนองนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ซึ่งรายละเอียดจะ นำข่าวมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะครับ ซึ่งการโอนให้ผู้พิการนี้เท่าที่ติดตามข่าวนะครับ ยังไม่ได้เห็นเสนอเข้าที่ประชุมครม.นะครับในครั้งที่แล้วประชุมครม.ไปเมื่อ31มีนาคม63นะครับแต่ยังไม่เห็น ว่าได้นำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.หรือว่าเรื่องนี้ อาจนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวอาจไม่ต้องนำเข้าที่ประชุมครม.ก็ได้เพราะแหล่งข่าวระบุว่า จะใช้เงินจากกองทุน ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งแหล่งข่าวก็ระบุว่า ทางคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาชีวิตคนพิการนี้นะครับ จะประสานงานจากกรมบัญชีกับกรมบัญชีกลางเลยนำเงินจากกองทุน ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยไปโอนซึ่ง นำเงินไปโอนได้เลยหรือยังไง หรือว่า คณะกรรมการมีมติแล้วเห็นชอบแล้วว่าจะให้ 1,000 จะต้องนำเข้าที่ประชุมครม.อีกขั้นตอนหนึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องรออีกนะครับไปพักหนึ่งก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเงิน 1,000 บาทนี่เบื้องต้นนี่ น่าจะได้แล้วเพราะว่าผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตแห่งชาติแล้วนะครับยังรอขั้นตอนต่อไปว่าจะนำเข้าที่ประชุมครม.ก่อนไหมจึงจะโอนได้ หรือว่าไม่ต้องรอ เพราะว่านำเงินไปให้กรมบัญชีกลางโอนได้เลยเพราะมันเป็นเงิน ของ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตแห่งชาตินะครับอันนี้รายละเอียดยังไม่ชัดเจนแต่อย่างไรก็แล้วแต่ชี้แจงให้ทราบว่ามันเป็นคนเงินละก้อนกันกับเงินที่ได้รับทุกเดือนเงินที่ได้รับทุกเดือน800ก็ยังได้รับทุกเดือนตามปกติส่วนพันนี้เป็นพิเศษก็รวมเดือนนี้จะได้รับ 1,800 ทำนองนี้นะครับ ส่วนข่าวเรื่องการเพิ่มเบี้ยคนพิการเดือนละ800เป็นพันนี่ มีหลายคนว่าถามว่าได้จริงไหมมัน ยังไง ก็มติครม.ตั้งแต่ครั้งก่อนโน้นจำไม่ได้ว่ามติครม.วันไหนเขาอนุมัติให้เพิ่มเป็น 1,000 แล้วแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้เขาจะเริ่มให้เดือนตุลาคม63เป็นต้นไปได้เดือนละพันครับอันนี้ได้แน่นอนนะครับ ยังไงก็ติดตามข่าวต่อไปนะครับเรื่องนี้นะครับ สวัสดีครับ